สบายดีเอฟซีรถสกูตูคนทางฝั่งเราฝั่งไทยทา่า่างประเทศเด้อร์พอมีพี่น้องเด้อร์โดยเฉพาะก็มีจิตคือเตาเนาะตอนนี้มีจิตอยู่ที่ห้านพี่น้องเนาะหานข่อมรถเนาะ,นะตอนนี้ก็ได้ทาง้างเพื่อนบอกว่าเมือ่อนี้เนาะเด็ดมื่นดีว่าสําเร็จประมาณสิบมงมาเอาเลยประชันวันนี้ก็สิบมงครึ่งแล้วล่ะ,ละสุดทกายเ,เลยหากมาฮอด เดี๋ยวจะไปมึงเนาะว่าทังร้านเป็นเน็เล่เทปบหรือว่าจะไ่หนไดู้เดี๋ยวมาชมกันน้เซีนาะขาเดินทางขอบคุณอซลหลายเด้อเนาะว่าให้คำชี้แนวแล้วก็คำปรึกษามาหลายอย่างในเน็ตเพอเราแล้วกเป็นพวงเป็นย้กันสอมาเมื่อานบปจดิงกชิมา่เนาะถ้า สอแปลงเนาะว่าสิเป็นจังได๋แล้วก็มันออกมาแล้วมันสิเป็นจังได๋ก็เดี๋ยวรอเบิ่งรับชมไปนํากันนะไปเนาะไปชมกนํากันเด้อเด้อเนาะโอเคมพี่น้อง FC เอามาเบิ่งมาชมนํากันเลยออ Sụt giọt, đó ừ. Sụt giọt, thì đồng ơi Đó vâng vâng à. Thế này nó Đi nhắn nè này Ôi thùng dù thùng cái thứ này nó Bất lẽ bỏ được vào trường này nó Một cân เอาบอกครับไปยังบนท่านหี่ดิไยที่นังบนห่นี่ดิไปไหนมาไปล้างล้าง

เออป้ายตัวน huh? well, uh ี้เอาไหมไม่เอคืนไปเจ้าหรอวานป้ายใม่ดิตัวนี้ไม่เอกเลยหรืเนาะเอาเลยบขว่ใช่ก็ได้นไหเนาะอ่ารเอาไปให้ทางด้านเป็นเจ้าไม่แล้วเนาะกจะไยิ่ม่มว่าต้องใช้ต้องใช้ก็ยาเนาะก็จะไปใช้ยังเอาไปใหม่ใช่ยูเออมาแสดงว่าอะไป้ายใหม่มาะเดี๋วนี้ป้ายเวนี้ป้ายเียนีไ่ออกเออ เีป้ายป็นเป็นชื่อย่งบันสมานตะเคตแบชื่อไแน่นขนก็ชื่อไแน่นขเนก็น่นไปน่น้นก็อ้ไแน่นาเป็นเป็นป้ายเก่วกาตเคนว่น่ะอ๋อจนวนเขาติดสานเคีนถอว่าือว่าทอโอ้นได้นะว่าแล้แน่นแน่นแน่น้องชื่อแน่นที่แบบนี้เนาะโหเงียบกเกนาะบ่อยถือว่าไม่เนาะมันไปต้องส่งก็ไม่เลยด ทำไมย่าไปลองไงโอ้อย่าไปลองไงที่นี่ันลองคน่นี่นะลองเรื่อยอะไรกับพวกน่าประเเสียทั้งเวลาเสียทั้งงานเสียทั้งเงินพมแล้วเป็นพ่อคนดีเล้วคนนำมาใทีนี่เย สร้างกันว่ากระสุนสีเมก่นนี่อยากเกงไงนะัวนี้อยเ่นาะอ๋เนี่ยมามใหม่ป่ว่าเปลี่ยนเลยบุหรีเลยวบุหว่ารถเกิดว่าจเห็อะไนะี่ได้เนี่ยเนี้ยเนเไรตัวนี่ยปูเลูกอียปลนิเกันเลย

ตุ๊กเลยเนาะคุดี้สีดำได้รเด็บสีได้นี่พระเจ้าอ่งโดยของนะแต่ว่ามันมันมาเนาะต่วันไหม่เลยตนี้มันไหม่ตนี้มันมนหมหมดเลยมันกินกันเนาะมันตัดกันเออลเาใส่อย่างนั้นเราส่ไม่ไยมันจไม่ร้กาไว้ต่างปเ จะเดือดาบเต็กเิเนาะไม่มดเเ่จะบอกเมื่อบ่ดินี่บอยนี่บอเมื่อได้นเเมื่อไม่ดังรจกบ้านฮดบุรีเลบบุรีสิอะบ่งจังคร่องหายสั ในามากับคือเก่านะกลับมาสภผพเดิมดิเป็นไงคือว่าอันปวกตอนนี้ถือรางวัลบอกปวกตอนนี้ถึงรางวัลเลยปีได้เง้นมาให้เลยล<ะ>ลจงเงิน <c oughs> ออกจากของเราสองพันสองพันหกเหรองดีนหก สองห่นหเลยนะสองพันสิบเจ็ดล้านมาพื่องกรกันสิบล้านห้านดีนะอะไรกัเนาะสิบปล้านก็หาเซนบเบ้าเบ้าไเมื่อนนมาดีมือหาเงินเงินกอาจจะมือสองมือแล้วบ้านระบากงสขขายควายเหรอขายควายเยอะขายควายเนาะดวงแล้วดีดีแกมเฮงนะเนาะดีแกมมซวยหนหนึ่งเนาะหนึ่งสามเนานึ่งบอนึ่งหกนึ่งหกสี่ หนึ่งหกซีมันออกอีกสามตัวเสามสามหนึ่งสามหนึ่งกีอ่เจ็ดห้าสามหนึ่อ่ามันมันอยู่นี่แหละสามหนึ่งไปกับ้ดีแล้วออกไหมอ้ไม่ได้กันเอาเอาเือกป้ายออกกันก็ออกออกดีป้อเนาะแม่เยอะออกตุ้กใจกันเนาะออกตุ้กใจเออเอาเชือป้ายออกกันเชือนป้ายมันก็ตุ้กใจกันมันเปลี่นได้ไปายใหม่นะาปใหม่ป้ายนลขมันน่ะเอ่ก้าถุงโต๊ พวกี er ่เปนหาองกันเไปใหเจกาเปลี่ยนมือนี้ละเปลี่ยนแล้วองไปเปลี่ยนใหม่ก็ันี้เนี่ย่างนไปหามื่อนี้ให้มันเออยางน่ะม่ม่วยวายี่ยใหญ่ยังบมจินียางอันี่บ่ยางตีนยางตีนพุ่นเราว่าเราว่าเ่ได้นนี้นนีปัญหาเขาัง พรามันขึก็อันนี้ออกมาเงเรอยนว่าเน็ตโคงเ่าได้น่ะกีมันึ้ีมันโค้งดึงออกมาล้วดึงออกมาแล้วว่ามันแทงมามันอาจจะมีแต่กุ่งเี่น่แนกุ่ง

แต่มึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่เก่าเนาะเรื่องเนาะเอผู้เก่าคักเลยคือเฮาแวาเฮาเข้าไปมีหอยมีได้ครับชุมว่าเฮาขับไปโดนหอยกวดายยานะเข้ามาให้ได้ีวเนาะ้นะอ่าเจน้างเลาอยู่ không <laughs> ừ. Nhanh phần, nhanh oh, nhanh nhanh tít nhiều không? Ừ. Nhanh ừ. ừ. วเอปลี่ยนเปล่ยนใชือเปล่นตาป่มนล็กาะแ่กหมเรียกมาดูมาไหวเนาะว่าใจหาได้เทิ่ที่เราไปว่ามือมือว่าที่ผูกแขีนนิดนิดน้อยเมื่อพอให้พ่อก็เม่เป็นฝูกเขนให้นี่

ส้นหนาแต่ส้นเลยเนาะส้นเติบเนาะเออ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 เ <laughs> ừ. ừ. chết là sàng này nó Thu Thích đời vô đấy bọn này Vô đấy bọn này À <cười> <cười> ừ.

แม็กกูไปยังลบแม็กกู้านนี่กระไรกระไรน่เลยนี่เราเนอะไกแล้วนแหละคือก่อนน้ำทังชาคนนี่แหละขอน้ำพนพนุษยไแย่ห่าร้อยโอ้แม็กน้องพุษยหย่พันนึงเนาะ้าหวาแม็กมีแต่สองพันมันจบแล้วตัวหาแว เพิ่นของหมู่คโลนีเพิ่นย้ายมาดอกเนาะได้เลยครับ

có chụp kịp con đấy FC ta bốn mươi bốn tỷ nó à. Đó, ok FC đây để không phải bàn con đấy nó xuống phải bàn con à, tiền phải mày à, Nhàng gì có nị nó à, à.

ตัดใหม่ครับเรนนี่อ่าดูสีนี่นี่แล้วพอมาพี่น้องน้องข้างบนจะเปล่ยนกระชัได้ตขอตัวจบทีก่อนเอาบองคุณมเคยบ๊องซนสิไปเบียกต่อแม่นบ่งนี่เจ้าชิวอกไปเบียกต่อบ่ะนมได้สายเดียวเอยชิลูกไปสวรรค์

โอเคเด้อพ okay, ี uh, ôm, dear, ่น้องอ่าสิได้จบคลิปก่อนขอบคุณกุคุนยิบซี่ทุทที่เข้ามาเบิิงมาชมเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลย